สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2567 ราคาทองในประเทศระหว่างวันมีการสร้างระดับสูงสุดที่บริเวณ 40,750 บาทต่อบาททองคำเงินบาทแข็งค่าระหว่างบริเวณ 36.520 ถึง 36.650 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold Spot ระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 2,340.33 ถึง 2,356.40 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ท่ามกลางการเคลื่อนไหวในระดับสูงของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ จากแนวโน้มการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงและยาวนานของธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลังข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมารวมถึงถ้อยแถลงล่าสุดของประธานเฟดสาขามินนิอาโพลิสที่ยังคงบ่งชี้ถึงความต้องการเห็นข้อมูลเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องก่อนการเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานคอ CPI ประจำเดือนเมษายน เพิ่มขึ้นเพียง 1.8% เมื่อเทียบรายปีนับเป็นการชะลอตัวลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 2 ปีกดดันค่าเงินเยนอ่อนค่าขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางยุโรปประสานเสียงส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนซึ่งมีการประชุมในสัปดาห์หน้าแซงหน้าธนาคารกลางสหรัฐเฟดขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาข้อมูลเงินเฟ้อที่สำคัญของสหรัฐที่จะประกาศในปลายสัปดาห์นี้เพื่อประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปด้านสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงดำเนินแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,330 ดอลลาร์และ 2,320 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,310 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,365 ดอลลาร์และ 2,375 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,390 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 28 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 40,550 บาทขายออก 40,650 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 39,825 บาท 32 สตางค์ขายออก 41,150 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 28 ราคาคงที่แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ